อ้าวอุงเอิง กลับมาได้ไงเนี่ย
สวัสดีค่ะตกเครื่อง ฮะ ตก รถทัวร์ แต่ว่างานเข้าแล้วรถของเราคันไหนวะ ฮะแป๊บนึงเขาลืมกระเป๋าอยู่บนรถ
อะไรเนี่ยหน้ามุ้ยเลย
ตกเครื่อง แล้วก็นัดกับแบงค์ปีแล้วก็ตกเครื่องอยู่คนเดียวเราไม่กล้าเข้าไปด้วยจะโดนท่าน CEO ด่าไหมเนี่ย
ไปเลย
เข้าไปตั้งหลักกันก่อนนะคะทุกคน
เฮ้ยไปลงมาแล้วไปลงมาแล้ว โดน โดน
อ้าวอุงเอิง กลับมาได้ไงเนี่ย
ตกเครื่อง
ว่าแล้วตกเครื่องตั้งแต่งานแรกเลยอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องไล่ไล่
โดน
ไม่อะไรไม่
ไล่ไล่ไล่นี่นัดกับท่านเพียวแบงค์ปิกับเกสไว้แล้วด้วย
คุณเก เดี๋ยวเขากำลัง
ต้องโดนปลดออกจากเด็กในสังกัดไหม
ไม่
หนูโคตรโหด
โหดนะใครจะมาเป็นเด็กในสังกัดอะโหดนะ
เดี๋ย วก็ เขากำลังกลับมาว่าจะหารถทัวร์ไปวันนี้
จะนั่งรถทัวร์ตามไปบึงกาฬนะนั่งเครื่อง1 ชั่วโมงนั่งรถทัวร์เป็นวันนะทำเป็นเล่น
ก็ดูไฟล์บินแล้วมันไม่มีค่ะ
ไฟบินไรไฟเปล่าจะนั่งรถทัวร์ตามไปอันตรายไหมผมควรจะให้เด็กในสังกัดนั่งรถทัวร์ไปคนเดียวไหม
เราจะไปยังไงมันไม่มีทางอื่นแล้วค่ะนอกจากคุณ CEO จะขับเจ็ตส่วนตัวไปส่ง
เจตสกีอ่ะ
เครื่องบินเจ็ต
<laughs> ผมว่าไม่ให้ไปอ่ะไม่ต้องไปอยู่นี่แหละ
ไม่ได้เตรียมของหมดแล้ว
อันตรายไม่อยากให้ไปคนเดียวไปได้จริงหรือเปล่า
ไปได้ต้องไปได้เพราะว่านัดเพื่อนไปหมดแล้วจองโรงแรมจองตั๋วกลับก็จองจ่ายไปหมดแล้วค่ะ
อ๋อ เขาจองไว้หมดแล้วเขาจะไปไหว้พ่อปู่อือลือใช่ไหมแล้วก็นัดเพื่อนผมไปแล้วด้วยครับก็โอเคก็ให้อุงเอิงนั่งรถทัวร์ไปคนเดียวแล้วกันถ้าเกิดอะไรขึ้นนะให้บอกว่าเป็นเด็กในสังกัด SPD แค่คนได้ยินชื่อก็กลัวละ
เหรอ
จริงอ่ะเดี๋ยวให้ของขวัญไปด้วยนี่เอาไปถ่ายคลิปถ่ายคนเดียว
ฮะ
โชว์หน่อยว่า
ยังใช้ไม่เป็นเลย
เดี๋ยวให้พัดสอน
อ่า
โชว์หน่อยว่าอุงเอิงก็ทำได้ถ่ายคลิปคนเดียวโอเค
เป็นคลิป vlog แรกของเขาเลยนะถ้างั้นนะ
เป็น vlog แรกไปคลิปแรกนั่งรถทัวร์คนเดียวเด็กในสังกัดสู้ๆลุย
เจ้า ลุย
คลิปนี้ก็ร่วมมือร่วมใจเชียร์อุงเอิงกันด้วยนะครับ
อ่า
ได้ภารกิจมาแล้วนะคะต้องไปถ่าย vlog แรกคนเดียวก่อนอื่นขอหาเที่ยวของรถทัวร์ก่อนมานี่เร็วนี่นะคะขอหาในอินเทอร์เน็ต
ไล่ออก ไล่ออก
อะไร ทุกคนจะบอกว่านี่ตอนนี้เอิงกำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนี่ฝึกกับแอปนี้เขาชื่อว่าแอป
Wow.
Duolingo นะคะนี่เป็นแอปฝึกภาษาที่แบบมันเป็นเหมือนเกมอะค่ะทุกคนเนี่ยเป็นด่านๆเลยซึ่งเอิงอะเห็นแอปเนี้ยจาก YouTube ต่างประเทศเขาแนะนำมาซึ่งที่ต่างประเทศอะเขาเล่นกันเยอะมากเพราะว่ามันมีถึง40ภาษาเลยนะคะไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษคือมันดีมากเลยอะทุกคนเล่นเพลินเอาแล้วนี่ก็มัวแต่พูดเพลินยังไงขอหาเที่ยวรถทัวร์ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันที่บขส.เลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องอุงเอิง ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีขนส่งหมอชิด 2 ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นคอนเทนต์พิเศษ ถ้าเกิดใครได้ติดตามเอิงอยู่จะรู้ว่าเอิงตกเครื่องอะค่ะ สถานที่ปลายทางก็คือบึงกาฬค่ะ จะไปถ้ำนาคีนะคะ ไปไหว้พ่อปู่อือลือนะคะ เอิงเลยต้องจองรถทัวร์นะคะ ขึ้นรถทัวร์คนเดียวครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ไม่ได้ขึ้นรถทัวร์มาแบบมาเป็น10 ปีแล้วเขาบอกว่าให้ไปเอาตั๋วก่อน 6:30 เดี๋ยวจะได้ตกรถทัวร์อีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 6:23 นะคะ เหลือเวลาอีก7 นาที เอิงต้องรีบไปเอาตั๋ว มันอยู่ชั้นบนเหรอ ก่อนที่เราจะ ตก เครื่องตก รถทัวร์แป๊บนึงนะ เตรง เหล่ากำลังใจกับสัมภาระ แล้วก็เป้อีกหนึ่งใบ เดี๋ยวเขาออกคนที่บึงกาฬนะคะ
หมดแต่เลยนะ
เอิง search ใน Google มีรถทัวร์นะคะ สวัสดีอีสานที่เอิงจองไว้แล้วโทรจองเมื่อเช้า เจอแล้ว สวัสดีอีสานค่ะ ไม่มีเงินสดไหมอะเผื่อเขาต้องจ่ายเงินสด หนูไม่มีเงินสด ค่าตั๋ว
655 บาท
600ให้แม่จ่ายให้จะโอนให้นะจ๊ะ
รถจะจอดที่ชานชาลา 88 นะ
ค่ะ
เย่
ไม่ตกนะคะ เดี๋ยวระวังสัมภาระนะคะแล้วก็ไปซื้อเสบียง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เซเว่นมาซื้อของซื้อเสบียงไปตุนเพื่อกินบนรถ จริงๆแล้วจะเล่าให้ฟังความตั้งใจเดิมก็คือวันนี้จะขึ้นเครื่องไปลงที่อุดรแล้วต่อรถ3 ชั่วโมงไปที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ โดยการนัดกับแบงค์ปิไว้ แต่ว่าอุงเอิงก็ตกเครื่องอยู่คนเดียว แล้วเอิงก็แบบว่าดูเที่ยวบินนะคะ ก็ไม่มีเลย แล้วก็คิดทางออกได้หนึ่งอย่างก็คือต้องนั่งรถทัวร์ไปเอาจริงๆคิดถึง
ว้าว
feel การนั่งรถทัวร์อยู่นะตอนเด็กๆอะทุกคนเคยนั่งไหมเอิงชอบมากเวลาเขาจะแวะจุดพักรถแล้วให้ลงไปกินข้าวต้มไม่รู้ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมเราเลยต้องซื้อเสบียงขนมไปไว้ก่อน จะบอกว่าจากกรุงเทพนะคะ ไปบึงกาฬใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นประมาณ 11 ชั่วโมง พรุ่งนี้นะคะเราจะถึงที่บึงกาฬเวลาประมาณ 6-7 โมงเช้า ซึ่งเรานัดกับคุณเกตท่านเพียวนะคะ เพื่อที่จะไปเกาะดอนของปู่อือลือ แล้วก็ไปขึ้นถ้ำนาคากันกับแบงค์ปิ
ว้าว
เดี๋ยวยังไงไปรอขึ้นรถกันเลย ว้าว นี่นะคะคือชานชาลาของหมอชิด เราสามารถไปทั่วประเทศได้จากที่นี่ Go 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 11 ชั่วโมงบนรถทัวร์ห้องอุงเอิง เดินทางคนเดียวครั้งแรก
บ๊ายบายทางดีๆไปทางเก่านะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณรักษาพระคุ้มครองค่ะ
<laughs> สาธุ แม่มายืนเฝ้าความเป็นห่วงลูกกันเนาะ บ๊ายบาย ที่เราอยู่เป็นเบาะเดี่ยวนะคะ ผ้าห่ม นี่แหละที่คิดถึงที่สุดของการนั่งรถทัวร์ก็คือได้นอนห่มผ้าห่มแล้วก็กินนม ตอนนี้ก็ รถกำลังออกแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นี้นะคะ มีพี่มาแจกข้าวกล่องไปกินตอนเราหิวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่แว่นกันก่อนดีกว่าจะได้นอนได้อย่างสบายใจ ใช้แว่นแกะ ขนมกล้วยของเราก็แกะไม่ได้อะ อร่อย เขาปิดไฟแล้ว เดี๋ยวผู้โดยสารท่านอื่นก็จะเตรียมตัวนอนกันแล้วนะคะ เปิดไฟใหม่เมื่อไหร่เราค่อยมาคุยกัน ดูซีรีส์จบแล้วมาฝึกภาษาก่อนนอนกัน นี่เอิงใช้แอป Duolingo ที่เพิ่งแนะนำไปเพื่อเรียนภาษาอังกฤษ แอปนี้ดีมากจริงๆนะคะ แค่เล่นวันละ 15 นาทีก็พอ เนี่ยทุกคนดูสิมันสนุกมากเลยนะ สนุกเหมือนเล่นเกมเลย แถมได้เรียนภาษาไปในตัวด้วย แล้วก็จะบอกว่านอกจากภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็ยังมีภาษาจีน เกาหลี ญี่ปุ่น และอื่นๆกว่า 40 ภาษาเลยนะ เรียกว่าครบจบใน1แอปเลย แล้วที่สำคัญทั้งหมดเนี้ยฟรีอะทุกคนน่าสนใจมากๆเลยเห็นไหม สนุกเพลินจริงๆ เล่นไม่หยุดเลย เดี๋ยวถ้าเกิดถึงบึงกาฬนะก็จะไปแนะนำคุณเกตกับท่านเพียวด้วย ยังไงเอิงก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปลองโหลดมาเล่นกันดูนะคะ เล่นเพลินแถมได้พัฒนาตัวเองด้วย เดี๋ยวเอิงฝึกต่ออีกแป๊บนึงแล้วก็จะไปนอนแล้ว Good night นะคะ ฝันดีค่ะ จุ๊บๆ ปวดฉี่มาก โอ๊ยโอ๊ยโอ้นี่ตอนนี้เราก็ถึงจุดพักรถไปเข้าห้องน้ำก่อน เราจะบอกว่าคือรองเท้า อะไรเนี่ย โอเค ขอทำธุระแป๊บ สภาพตอนนี้เราอยู่กันที่ขอนแก่น เอาจริงสนุกนะ ชอบมากเลยเลยแบบนี้ ถึงมันจะทุลักทุเลแต่มันสนุก อยู่ดีร้อยวันพันปีแม่ไม่เคยทักเลยนะ แม่ทักว่าน้องเอิงเปลี่ยนรองเท้าได้แล้วก็งงเหมือนกันทำไมแม่ทักแล้วอยู่ดีก็เพิ่งมาพัง แต่ว่างานเข้าแล้ว รถของเราคันไหนวะ เฮ้ย รถหนูคันไหนนะคะพี่ คันนี้ใช่ไหม
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนหมอกลงหนักมาก นอนไป2 ชั่วโมงพอดูซีรีส์จนดึก <laughs> ถึงตี 3กว่า แล้ววันนี้เราต้องไปขึ้นถ้ำจะไหวไหมสาว ตอนนี้เวลา 6:35แล้วก็คุณเกดทักมาด้วย เช้านี้เอิงนัดกับคุณเกดไปเกาะดอนโพกันนะคะ เพราะตอนแรกบอกเกดว่าถึงประมาณ6 โมงแต่ว่ามัน late อะมัน late ตั้งแต่ตอนรถออกแล้วไง นี่อันนี้คือที่เราจะไปนะ ใช้เวลาทั้งสิ้น 40 นาทีนะคะจะถึง ทุกคนเราถึงบขส.บึงกาฬแล้ว เย้ยูฮูจะโทรหาคุณเกตก่อน ฮัลโหลเขาถึงบขส.แล้วจ้า โอเคเกตนั้นงั้นเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ คุณเกตกำลังมานะ โอ๊ยปวดฉี่โอ๊ยตะอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอะ อุ้ย ลืม โอ้ my god ลืม ฮะแป๊บนึงเขาลืมกระเป๋า อยู่บนรถ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยก็คือยังล้างหน้าไม่เสร็จอุ้ยรถที่อย่าเพิ่งไป นี่ เจอเลย เกือบไปแล้วไหมเรา อุ้ยเรารถไปพอดีเลยอ่ะคุณเก๋ ไป สวัสดีจ้าก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
มือใหม่
ดีต้อนรับอุงเอิงสู่จังหวัดบึงกาฬ
เย้แป๊บนึงนะขอล้างหน้ายังล้างไม่เสร็จเลย
เพิ่งตื่นของแท้ ไป
นั่งรอตรงนี้ก่อนเลย และอันนี้เป็นรถแท็กซี่นะคะ เราจองไว้เพื่อจะไปเกาะกันตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย <gasps> 7:30
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอนานยังคะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ตั้งแต่6 โมงเช้า ตอนนี้เราขึ้นรถที่เช่าไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่เกาะดอนโพกัน ตอนนี้คือเบลอไม่ไหว เดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือเลยค่ะ ขอแต่งหน้าก่อนบ๊ายบาย นี่เราถึงท่าเรือแล้วนะคะ อันนี้ใช่ท่าเรือวิสาหกิจไม่ใช่ค่ะ
ท่าเรือไทยผิดแล้วล่ะเพื่อน
สวัสดีค่ะ
ตกเครื่องเหรอลูก
ค่ะ
แล้วทำไมได้เพื่อน้มาด้วยล่ะ
โอ อันนี้เพื่อนเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วค่ะ
ติดสอยห้อยตามมา
อ๋อ อันนี้ของเราอุ้ยแต่ว่าอันนี้เป็นหัวใจนี่นะ
อันนี้องค์ปู่องค์ย่านะคะอันนี้ขอพรองค์ปู่กับองค์ย่า
แบบนี้เลยที่เขาเห็นในฝันน่ะ
จริงเหรอ
ใช่แต่โผล่มาจากน้ำนะ โอ้อันนี้สวยมาก ม.6
งานฝีมือเนาะเกทำงานฝีมืออย่างนี้เป็นปะไม่เป็นเหรอ
Wow.
ระดับเราเราก็จะทำไปทำไม
แบบว่าตอนมัธยมใช่ปะมันจะมีวิชาเสริมมาที่แบบให้เลือกโรงเรียนอะไรก็ได้ใช่ปะเพื่อนเขาทั้งแก๊งอะเรียนร้อยพวงมาลัยเขาไปโรงเรียน
เออเออเออ เอิงก็คือเข้าไปกับเพื่อน
เขาอยู่คนเดียวเรียนตัดกระจก
เสียวเด้ว
นี่นะคะให้คุณเกรซเจ้าถิ่นนำ
แต่ไม่เคยมานะ
<laughs> แล้วดูสภาพ นี่แหละความพยายาม ท่านจะได้เห็นถึงความพยายามของเรา ถึงแล้วค่ะเรือของเราเดี๋ยวเราลงเรือก่อนเกรซว่ายน้ำเป็นใช่ไหม
เป็นแต่เอาตัวรอดไม่ได้นะ
ตอนนี้เรือกำลังออกแล้วนะคะ คืออากาศดีมาก วิวก็ดีมากๆนะคะ
Wow.
ถึงแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะเขียวเทสกับรองเท้าที่ผุพังของเอิง แล้วคืออ๋อคุณเก ก็ว่าทำไมเงียบๆ
ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นบ้า เราเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะก็ต้องมีความสงบ
ถูก ค่ะเราต้องที่ เมื่อกี้เป็นจุดคัดกรองนะคะก็
ต้องทำอะไรบ้าง
เราก็จ่ายค่าบำรุงรักษาสถานที่คนละ20 บาท แล้วก็มีกรอกชื่ออะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็ถึงจุดที่ทำพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ปู่อือลือกันไป ก็อันนี้เป็นของนะคะ ที่ทางคุณลุงเตรียมมาให้เรา คือคุณลุงนะคะ บอกว่าตรงเนี้ยต้นไม้ต้นเนี้ยค่ะ เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งทางทิศตะวันออก ซึ่งแล้วการไหว้ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นการแบบว่าเรียกโชคเรียกลาภเรียกอะไรเงี้ยค่ะ เป็นทิศมงคลว่าง่ายๆ
ของเอิงขอเก้าอย่างครอบจักรวาลเลยคุณลุงบอก
Wow.
ซึ่งเราก็ขอด้วยกันนะเนี่ย
โอ้
นี่ด้วยกัน ถึงเกาะแล้วเอ้ยไม่ใช่ถึงท่าเรือแล้ว เอาละค่ะทุกคน เมื่อกี้นี้เราก็หลังจากเสร็จที่เกาะ
ดอนโพ
ใช่ค่ะ แล้วก็แวะทานข้าวแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมตัวขึ้นถ้ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราอะนัดเพื่อนไว้
ใช่
เรามาเจอเพื่อน
ไหนดื้อของเกดอะเมื่อไหร่จะมา
ขอโทรหาไอ้ดื้อก่อน
ถ้าเกิดเราเจอแบงค์ปีกกับเพียวนะคะ ก็ถือว่าจบภารกิจกับ
สุดยอด ฮัลโหลดื้ออยู่ไหน เขาก็อยู่หน้าโรงจอดรถเนี่ย ที่จอดรถอ่ะเฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย เจอแล้ว เราไปหาเพื่อนกันเถอะ
ไปค่ะ ถือว่าภารกิจของคุณเอิงสำเร็จ เย้ มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้สวัสดีครับ
Wow.
แล้ว
SPD ผมไปไหนอะบอกให้เขาติดมาด้วยไง ผมคิดถึงท่านบอสใหญ่ ไปไงเหนื่อยไหมไปไหนมาวันนี้ไปไหนมา
ไปเกาะดอนโพมากับคุณเกสไปไหว้ปู่อือลือนาคา
ไปทำอะไรมา ก็คือจริง ๆ แล้วอะเมื่อวานนะฮะผมมีเหตุการณ์เล่าให้ฟังคือ เราได้ทำการจองทุกอย่างให้คุณอุงเอิงแล้วผมก็ไปถึงสนามบินผมบอกเขาว่าเฮ้ยเจอกันนะ10 โมงสายแรกที่คุณอุงเอิงบอกกับผมว่าทำไมไปเช้าจังเลย เดี๋ยวค่อยออกก็ได้ฮะ สุดท้ายครับ ตกเครื่องคือแบบอุงเอิงอยู่หน้าประตูทางเข้าสนามบิน ผมอยู่หน้าประตูเครื่องบินห่างกันแค่นั้นแต่แม่งขึ้นมาไม่ทัน
ใช่แต่เขาไม่ให้ขึ้น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าคุณมีความพยายามในการมา
ได้เป็นที่มาของบล็อกนี้ไง
คือบอกเลยสุดยอดมาก
สำเร็จแล้ว
แล้วจะถ่ายถ้ำนาคาด้วยไหม
ไม่ทำนะคะเราไปรอติดตามกันที่ช่อง
ครับผมรู้เรื่อง เดี๋ยวไปรอดูเลยบอกเลยว่าบันเทิงอะทริปนี้เรามากันบึ้มบั่มนะก็คือเป็น
ว้าว
vlog แรกของคุณอุงเอิงก็
นี่หันมาถ่ายนี้แต่พูดไม่ได้ พูดหมดเลยอ่ะพูดไม่ทัน
ผมพูดให้
เอามานี่ดินี่ผู้ร่วมทริปของเราก็เดี๋ยวไปแล้วนะคะฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปดูคลิปทำนะคะที่ช่องแบงค์ไปเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าเจอกัน
เจอกันครับบ๊ายบาย
เจอกัน ทุกคนตอนนี้เอิงก็ถึงที่กรุงเทพแบบปลอดภัยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะทักไลน์ไปขอบคุณคุณเกตหน่อย คุณเกตขอบคุณสำหรับทริปนี้ นะคะอ๋อนี่คุณเกตถามมาด้วยแอปฝึกภาษาที่เอิงแนะนำชื่อว่าอะไรนะ แอปนี้ค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโทรบอกคุณเกตดีกว่า ฮัลโหลคุณเกต
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
นี่เห็นเป้าแอปที่เขาส่งให้อะค่ะ
เฮ้ยแอปนี้เลยใช่ไหมอ่ะ Duolingo ใช่ไหม
ใช่เกตลองโหลดมาเล่นดูนะมันแบบมันเล่นเป็นเกมเลยเกตสนใจภาษาอะไรมีตั้ง40ภาษาให้ฝึกอะ
ว้าว
เอ้ยน่าสนใจอ่ะเออเออแล้วเดี๋ยวนะเขาโหลดเลยเลยปะเนี่ย
โหลดได้เลยมันฟรีหมดเลยเกตเดี๋ยวเขาส่งลิงก์โหลดให้ก็ได้
ไม่เสียเงินในแอปอะไรใช่ไหม
ใช่ไม่เสียเลยเกตขอบคุณสำหรับทริปนี้ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณมากมากเลย
มาเจอกันที่กรุงเทพโอเคค่ะงั้น
จ้าสวัสดีจ้า
ก็ทุกคนก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะแอป Duolingo เดี๋ยวเอิงจะใส่ลิงก์ให้ตรง description แล้วก็กดดาวน์โหลดกันได้เลยมาเรียนภาษาแล้วก็ฝึก skill ไปกับเอิงนะคะจะได้เก่งไปด้วยกัน Go